สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้ครับกับกระเป๋านะครับสะพายหลังครับของ rockbros นะครับก็ตัวนี้นะครับเอาไว้สะพายเวลาที่ปั่นจักรยานนะจ๊ะเพราะว่าตัวนี้นะครับสาเหตุที่ซื้อมาเพราะตรงนี้นะครับพี่อันดูในรูปนะเฮ้ยโอเคโอเคนี่เลยเนี่ยครับคือสาเหตุที่ซื้อมาเพราะที่ตรงนี้แหละนะ ไอ้ตรงนี้แหละนี่เห็นไหมไอ้ที่เป็นนิ่มๆเงี้ยครับเฮ้ยเวลาใส่สะพายเนี่ย มันจะไม่ปวดนะครับเพราะถ้าเกิดเราซื้อแบบอะไรของแบบอะไรตามตลาดทั่วไปนะที่มันเส้นเล็กกว่านี้เวลาเราปั่นนะครับแล้วเวลาที่มันมีน้ำหนักลงปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันจะปวดเฮ้ยนี่ทั้งอันใหญ่แล้วก็อัน เนี่ยนิ่มเฮ้ยดังนั้นเนี่ยเวลานะครับปั่นแล้วสะพายแบบเนี้ยปุ๊บเฮ้ยไม่ปวดนะไม่ปวดโอเคดีมากดีมากนะครับเนี่ยไม่เข้าใจนะว่าจะไปหาซื้อในไทยไม่ได้นะเดี๋ยวต้องสั่งจากต่างประเทศนะครับเนี่ยโอเคครับเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ดีใช้ได้ดีโอเคเดี๋ยวมาดูขนาดนะครับขนาดนี้นะจ๊ะเพราะพี่อันเน้นในตรงนี้นะครับเพราะเนี่ยไอ้เนี่ยที่มันสายนุ่มๆเนี่ยหายากอะและเส้นใหญ่เนี่ยเฮ้ยโอเคเลยโอเคเลย เอ้ยตรงนี้เนี่ย นี่จ้ามีแผ่นเหมือนแผ่นรองหลังด้วยนะครับนี่เป็นแผ่นแบบนะครับกันรองหลังแล้วก็ระบายอากาศด้วย โอเคไหนดูซิมันมีอะไรบ้างข้างหน้านะครับนี่ป้ายราคาช่างมันนะครับ อ่ะใส่ได้นะครับมีซิปนะครับนี่จ้านะครับก็เป็นซิปแบบตะแกรงนะครับ ปึ๊บใส่ของจุกจิกได้หนึ่งอย่าง คราวนี้ก็กลายเป็นช่องใหญ่ไปเลยนะจ๊ะกับช่องนี้นะครับ มีสองช่องนะถ้าพูดตรงๆครับในเรื่องความอเนกประสงค์อ่ะก็ไม่ค่อยอเนกประสงค์เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีแค่ช่องใส่แค่สองช่องนะครับแต่ว่าโอเคอ่ะเพราะว่าเวลาปั่นจักรยานเราไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะไงเฮ้ยมีอีกอันหนึ่งมีอีกอันหนึ่งนี่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นอันที่สามนะครับ อ่ะก็ใส่ได้นะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับเวลาที่เอาไปปั่นจักรยานนะจ๊ะโอเคครับโอเคดีมากดีมากนะครับเนี่ยโอเค เนี่ย รองหลังได้ด้วยนะครับ กลิ่นก็ไม่ได้แรงมากเดี๋ยวก็ตากผึ่งลมประมาณสักวันสองวันก็กลิ่นก็หมดครับเดี๋ยวต้องเอาไปล้างน้ำเปล่าก่อน โอเคอ่ะโอเคอ่ะเฮ้ย ที่ชอบคือตรงนี้นะครับเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมของไทยเนี่ยมันหายากมากครับไอ้ที่มันเป็นสะพายเงี้ยแล้วเขาแบบอัน เส้นนิ่มสองอันเลยนะดังนั้นแบบว่าเฮ้ย เดี๋ยวให้ดูแบบปั่นข้างหลังครับเราปั่นจักรยานปุ๊บเห็นไหมเราก็อยู่อย่างเงี้ย โอเค โอเคเลยเราก็ก้มปั่นอย่างนี้ ได้ โอเคครับก็ถือว่าใช้ได้ดีใช้ได้ดียิ่งซื้อช่วงโปรโมชั่นนะครับจาก7เดือน7ก็ยิ่งจะถูกลงนะครับเนี่ยกระเป๋าก็คุณภาพดีเดี๋ยว มีกลิ่นนิดนึงมีกลิ่นนิดนึงไม่ได้กลิ่นแรงมากนะครับซึ่งมันเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นของดีนะเพราะว่าถ้าเกิดของดีๆนะครับก็แบบกลิ่นจะไม่แรงมากนะครับ มีกลิ่นนิดนึงก็เดี๋ยวเอาไป ล้างน้ำเปล่านะครับแล้วก็ผึ่งลมก็เอามาใช้ได้ครับเนี่ยชอบมากเนี่ยชอบมากเนี่ย โอ้โหแบบนุ่มเพราะว่าพี่ก็เคยมีของอย่างนี้ครับแต่ว่ามันเป็นเส้นเล็กพอเส้นเล็กปุ๊บใส่ไปปุ๊บปวดหลังเฮ้ยแต่เส้นใหญ่ขนาดนี้ไม่ปวดหลังแน่นอนนะ โอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ